อันนี้เก็บไว้ก่อน
ไม่ต้องอะไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวหากันทั่วเต็นท์น่ะไม่เจอ
อ่ะมาดิ
วางงี้เดี๋ยวก็หากันทั่วเต็นท์น่ะ ชอบขี้ลืม
แม่งดุจัง อ่ะนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่เราก็พบกันอีกแล้วนะครับเรามาดูกันนะครับ
เจอกันอีกแล้ว ค่ะ
ว่าการทำงานของรีโมทกันขโมยนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้น้องเบลรู้ไหมว่าการใช้ระบบสัญญาณกันขโมย มันมีวิธีการล็อก แบบสองชั้นการล็อกรถนะครับแบบสองชั้นที่ทุกคนต้องไปใส่ตัวพวงมาลัย ไอ้ที่มันเป็นตัว
การลง
ก้านล่มตัวทีครับ
การลง
ทำไมถึงต้องไปใส่ นะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเรามาไขข้อข้องใจนะครับซึ่งวันนี้เทคนิคง่ายๆที่รถเขามีให้มาอยู่แล้ว แต่เราไม่เคยรู้วันนี้ตั้มจะมาบอกวิธีง่ายๆนะครับเกี่ยวกับการล็อกรถสองชั้น
แต่เราไม่รู้
ทำยังไงนะครับวันนี้น้องเบลช่วยทำให้ สตาร์ทรถให้ตั้มหน่อย ซึ่งวันนี้ปกติจะสตาร์ทได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องเบลสตาร์ทให้ตั้มหน่อย นะครับอ่ะให้กุญแจครับ
โอเคขอบคุณมาก
นะครับมั่นใจว่าสตาร์ทได้แน่นอน
แน่นอน เราขึ้นไปนั่งได้เดี๋ยวฉันชิมเลยกัน
อ่านะครับก็
บิดไม่ไป
อะไรครับ
ไอ้จริงนี่ไง
เกิดอะไรขึ้นนะ
นี่ไงคะ ล็อกแล้วเนี่ยพวงมาลัยใช่
คือสตาร์ทไม่ได้เลย พี่ตั้มมาพี่ตั้มวางยาอะไรพี่เบลมา สตาร์ทไม่ได้แล้ว
เนี่ย จริงๆอ่ะนี่เสียบปุ๊บ ปกติเวลาเราเสียบปุ๊บ ก็จะบิดได้เลยอันนี้บิดไม่ไปแล้วก็
อ่า
พวงมาลัย
ใช่ครับ วันนี้ตั้มถึงบอกถามว่าวันนี้น้องเบลรู้หรือเปล่าว่าวิธีการล็อกรถสองชั้นล็อกยังไง นะครับ
อ๋อ
ผมบอกว่าวันนี้ง่ายๆนะครับง่ายๆจริงๆนะครับรถทุกคันนะครับ มีแบบนี้หมด
มีแต่เราไม่รู้
วิธีการทำงานของเขาเนี่ยนะครับทำงานง่ายๆนะครับแค่ล็อกสองชั้นเราก็ปลอดภัยไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เนื่องจากว่าวันนี้คนที่ใช้กุญแจนะครับ immobilizer ซึ่งเป็นหยักฟันปลาซึ่งการปลอมการทำการแกะยากมากแต่การล็อกพวงมาลัยเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าการล็อกพวงมาลัยที่ไม่สามารถขยับรถได้ไม่สามารถสตาร์ทรถได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีง่ายๆทำยังไงเบื้องต้นนะครับ กุญแจรถนะครับเราเสียบไปตำแหน่งนะครับแล้วขยับพวงมาลัยช่วยนะครับไปทางด้านนะครับ อ่าไปทางด้านซ้ายนะครับอ่าขยับพวงมาลัยช่วยไปด้านซ้ายนะครับแล้ว
ซ้าย
แค่บิดกุญแจเบาๆ
มันก็คลาย
นะครับ
นี่ไงมันก็คลายแล้ว
ทำให้กุญแจเนี่ยนะครับแล้วก็พวงมาลัยคลายล็อกได้น้องเบลสตาร์ทรถได้เลยครับเหยียบเบรกด้วยนะครับ เป็นไงครับ วันนี้เนี่ยเทคนิคง่ายๆนะครับที่คุณควรรู้นะครับว่าวิธีการใช้รถเป็นแบบไหนแล้วปลอดภัยนะครับวันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆในการใช้รถ
แล้ววิธีการทำล่ะพี่ตั้ม
อ่าไม่ยากเลย
ใช่ อ่ะยังไงคะ
นะครับ แค่วันนี้นะครับอันนี้พวงมาลัยยังไม่ล็อกใช่ไหมครับ
อ่ะอย่างนี้อ่ะไม่ล็อก
เราแค่หักนะครับพวงมาลัยหมุนไปทางด้านซ้ายนะครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อ่า อ่าปุ๊บ
มันจะกึกแล้วเนี่ยอยู่เลยค่ะ
อ่าล็อกแล้วครับ แล้วก็ไม่สามารถเอากุญแจเนี่ยมาไขทั้งๆที่กุญแจของมันเองด้วยนะ นี่ครับทั้งๆที่กุญแจของมันเองด้วยนะแต่ไม่สามารถสตาร์ทรถได้
สตาร์ทก็ไม่ได้กดเบรกก็ไม่ลงนะคะ
เป็นวิธีการ ป้องกันการขโมยได้ด้วย
สองชั้นเลย
นะครับก็รีโมทหนึ่งชั้น
ใช่แล้วอันนั้นล็อก
ล็อกพวงมาลัยอีกหนึ่งชั้น
ใช่ค่ะ
นะครับก็วิธีง่ายๆนะครับผู้หญิงทำง่ายๆเลยอ่ะดูน้องเบลนะครับ
โอเค
อ่า
แล้ว
ขยับพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายนิดนึงพร้อมกับหมุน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 มา
โอเค แล้วมันก็ เนี่ยค่ะ
อ่าชึ่งเดียวครับ
อืม
เป็นไงครับ
เนี่ยค่ะ
อ่าง่ายไหมครับ
ง่ายง่ายง่าย
นะครับวิธีง่ายๆนี่ครับที่บางทีน้องเบลไม่รู้ผู้คนทางบ้านไม่รู้นะครับแล้ววันนี้ตั้มทิพย์ก็เอามานำเสนอให้ทุกคนรู้นะครับแค่นี้เองวันนี้การล็อกรถการดูแลนะครับก็ง่าย นะครับ โอเคไหมครับ
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้ใช้ แต่ถ้าเนี่ยรู้ปุ๊บเอาไปใช้เลย
เป็นไงครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ปลอดภัย
ปลอดภัย
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อน อยู่ตั้งนานไม่เคยบอกเพิ่งมาบอกวันนี้
ครับ วันนี้ก็สาระดีๆนะครับ
พี่ตั้มโดนบ่นเยอะเหมือนกันนะเอาจริงอะ
เอาจริงๆครับ แม่
เล็กๆ น้อยๆ ไม่บอก
ครับ ตั้มรู้ทุกคนรู้
ตั้มรู้โลกรู้
เอา ตั้มรู้ทุกคนรู้ดีกว่า นะ แหมไอ้นี่แสบแสบเหมือนกันแต่ไม่ใช่เล่นแม่งดุจัง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณน้องเบลนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทางคนทางบ้านนะครับที่ช่วยกดไลค์กด
ขอบคุณ
ซับสไครบ์ คลิปแบบนี้ตั้มว่าดี